สวัสดีครับ ผมเทรนเนอร์วิคนะครับ พบกันอีกครั้งในรายการ Secret Room นะครับ เจอผม ก็รู้อยู่แล้วว่าเราจะต้องมาพูดคุยกันถึงเรื่องบทรักเรื่องบนเตียงนะฮะ ซึ่งวันนี้เรื่องราวของผมจะค่อนข้างเร่าร้อนนิดนึงนะครับ เพราะว่าผมเจอคำถามจากสาวๆของผมอีกแล้ว หลายคนเลยที่มีความสงสัย อยากจะรู้ว่าไอ้วิธีการ ร่อนเอวเนี่ยมันเป็นยังไงนะฮะ ผมเชื่อว่าสาวๆที่ฟังผมอยู่ตอนนี้หลายคนมีความรู้แล้ว หรือรู้แล้วว่าไอ้ท่าทางการร่อนเอวเนี่ยมันเป็นยังไง แต่ก็มีบางคนที่ไม่รู้นะครับ การร่อนเอวเนี่ยผมอยากให้คุณจินตนาการถึงเวลาที่ คนเต้นนะฮะ อย่างเช่นศิลปินดังๆ อย่างบิยองเซ่ เจนนิเฟอร์โลเปสหรืออะไรอย่างเงี้ยที่เวลาเขาเต้นแล้วมันจะมีท่าที่นึกออกไหมฮะผมขออนุญาตทำให้ดู มันอาจจะไม่น่าดูหรือไม่สุภาพเท่าไหร่ท่าที่เอวมันหมุนเป็นวงอย่างเงี้ยนะครับ เอวมันจะหมุนเป็นวงอย่างเงี้ยนะครับ แต่ท่าเนี่ย ให้ไว้ใช้ในกรณีที่คุณกำลังมีความสัมพันธ์นะฮะหรือกำลังมีบทรักอยู่นะครับ และยิ่งถ้าสมมติคุณเป็นฝ่ายที่อยู่บนเนี่ยและถ้าคุณสามารถร่อนเอวคุณได้เนี่ยให้มันวนเนี่ยนะครับนึกออกไหมฮะอย่างผมทำให้ดูอย่างเงี้ยวนเป็นวงกลมอย่างเงี้ยนะครับ ในขณะที่ไอ้เจ้าน้องเคเนี่ย มันอยู่ข้างในของตัวคุณเนี่ย นอกจากที่มันจะทำให้ไอ้ผู้ชายของคุณเนี่ยรู้สึกวับหวิวสยิวแล้วก็รู้สึก เสียวขึ้นแล้วนะครับ ตัวคุณเองเนี่ยมันยังมีประโยชน์ต่อตัวคุณเองตรงที่คุณสามารถไอ้จังหวะที่คุณวนหรือร่อนเอวเนี่ยนะฮะคุณสามารถวนหาจุดเสียวของคุณเจอด้วยนะฮะไม่ว่าคุณจะหันหน้าเข้าหาเขาหรือคุณหลังหันให้เขาหันหลังให้เขาโดยที่หันหน้าออกไปทางปลายเท้าเขาเนี่ยนะครับ ไอ้จังหวะที่คุณร่อนสะโพกเป็นวงกลมเนี่ยนะครับ ผมให้เริ่มจากทำช้าๆก่อน เวลาคุณร่อนไปเนี่ยขณะที่คุณหมุนเนี่ยนะครับไอ้น้องเคที่มันอยู่ข้างในเนี่ยมันก็จะดุกดิกดุกดิกใช่ไหมครับแล้วมันจะมีองศาบางมุมที่มันจะไปโดนกับไอ้จุดที่ทำให้คุณรู้สึกสยิวรู้สึกเสียวเนี่ยแล้วเมื่อโดนแล้วอ่ะคุณเจอแล้วว่ามันอยู่ตรงไหนเนี่ยให้คุณเน้นย้ำตรงนั้นนะฮะเวลาคุณเน้นย้ำเนี่ยนะครับเน้นย้ำเนี่ยอาจจะด้วยการที่คุณกด สะโพกขึ้นลงนะครับผมจะใช้คำว่าบดนะฮะสมมติกดขึ้นลงแล้วบดลงไปแล้ววนอย่างนี้นะครับ ตำแหน่งที่คุณรู้สึก นะฮะผมให้ทำตรงตำแหน่งที่คุณรู้สึกแล้วตัวคุณเองเนี่ยจะรู้สึกความเสียวมันเพิ่มขึ้นแล้วถ้าคุณทำดีๆจังหวะดีๆเนี่ยนะฮะมันจะ สามารถนำพาให้ตัวคุณเนี่ยไปถึงจุดสุดยอดได้เลยนะครับอันนี้ฝากไว้นะฮะลองดูลองร่อนดูนะฮะร่อนวนก่อนวนก่อนนะครับ ตอนแรกๆเนี่ยเทคนิคของผมเนี่ยนะฮะอันนี้ผมเอามาจากคอร์ส Bed Advance นะฮะ ในวิธีการอยู่บนแบบ Advanced เนี่ยนะฮะหนึ่งในนั้นก็คือการวิธีการที่คุณร่อนเอวหรือหมุนวนเนี่ยนะฮะ คุณหาตำแหน่งเจอแล้วนะฮะตอนแรกคุณอาจจะช้าๆก่อน ช้าๆหมุนช้าๆเพื่อที่จะหาตำแหน่งมันใช่ไหมฮะพอคุณเจอแล้วว่าคุณเสียวตรงไหนตรงองศาไหนนะฮะคุณเร่งได้ เร็วขึ้นนะครับหมุนเร็วขึ้นหมุนหมุนไปสัก5ที10ทีคุณกด กดเน้นๆกดเน้นๆกดลงเนี่ยคุณดูมือผมนะ สมมุติมือผมเนี่ยคือสะโพกคุณใช่ไหม ตอนแรกคุณหมุนวน วนวนนะฮะพอเจอตำแหน่งแล้วคุณกด กดย้ำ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 แล้วยกขึ้นมานิดนึงแล้วหมุนใหม่ นะฮะแล้วพอคุณเริ่มรู้สึกเสียว ผมบอกเลยนะพอคุณรู้สึกเสียวเนี่ยผู้ชายเนี่ยเขารู้สึกเสียวเหมือนกันนะฮะพอเขาอยู่ข้างในตัวคุณคุณอย่าลืมในขณะที่คุณวนวนบดกดกดกดคุณวนวนวนกดกดกดคุณเสียวด้วยผู้ชายเสียวด้วยและถึงเวลาพอมันไปถึงจุดจุดหนึ่งเนี่ยคุณทั้งสองคนจะ win-win มันจะฟินไปทั้งคู่นะฮะอันนี้แนะนำไว้เลยการร่อนมันเป็นยังไงนะฮะไอ้วิธีการร่อนเอวเนี่ยนะฮะมันไม่ได้ใช้ได้เฉพาะท่าที่สาวๆอยู่บนเท่านั้นนะครับมันสามารถใช้กับท่าทางอื่น position อื่นในการร่วมรักได้เหมือนกันนะครับอันนี้ก็อยู่ในคอร์ส Bed Advanced เหมือนกันใน Bed Bible ก็มีนะฮะแต่ใน Bed Advanced เนี่ยมันจะเป็นในบทเรียนที่สอนถึงการพัฒนาท่ารักจากท่าธรรมดา basic ให้ไปสู่ความ Advanced ให้ผู้หญิงเนี่ยสามารถถึงจุด สุดยอดได้ง่ายขึ้นอย่างไรบ้างนะฮะอย่างเช่นเวลาคุณ เมื่อกี้อยู่บนไปแล้วใช่ไหมฮะอีกท่าหนึ่งที่มันทำได้คือสมมุติคุณอยู่ในท่า doggy doggy ก็คือลักษณะที่คุณคลานอยู่บนที่นอนหรือบนโซฟานะฮะแล้วผู้ชายสอดใส่จากทางด้านหลังนะครับในจังหวะที่เขากำลังขยับขยับขยับอยู่เนี่ย มันจะเหมือนบทเรียนที่ผมสอนเรื่องเด้งรับอะถ้าเขาขยับแรงๆแรงๆคุณอยู่นิ่งๆแล้วรอรับอย่างเดียวแต่จังหวะที่เขาทำเบาหรือเขาพักเนี่ยไอ้ที่ผมเคยสอนว่าให้เด้งกลับเด้งรับนะฮะ มันสามารถใส่อาการร่อนเอวเข้าไปได้นะฮะสมมติเขาอันนี้เป็นคุณอันนี้เป็นเขาใช่ไหมครับเขาอัดเข้ามาใช่ไหมครับแล้วบางช่วงที่เขาแผ่วหรือเขาพัก นะฮะช่วงนี้แทนที่ เมื่อก่อนผมจะสอนให้คุณเด้งรับคือเด้งสู้ใช่ไหมครับแต่ เทคนิคเพิ่มความเสียวอีกระดับหนึ่งให้มัน advance ขึ้นไปเนี่ยนะฮะพอคุณเด้งไปแป๊บหนึ่งคุณมีหมุนบ้างหมุนนะฮะนะครับสมมุติคุณอยู่ในท่าคานใช่ไหมฮะคุณสามารถหมุนเอวคุณได้เหมือนกัน หมุนหมุนให้เป็นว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 นนะฮะ มันจะเพิ่มความเสียวให้ตัวคุณได้เป็นอย่างดีในลักษณะการร่อนเอวในท่า doggy นะฮะอีกท่าหนึ่งก็คือคล้ายๆ doggy คือเป็นท่าที่คุณยืนอยู่แล้วหันหลังให้เขานะฮะแล้วเขาสอดใส่เข้ามาจากทางด้านหลังอันนี้ก็เหมือนกันจังหวะที่เขาแผ่วหรือเขาพักเนี่ยคุณสามารถร่อนเอวคุณได้เหมือนกันเพื่อที่จะให้มันบดไอ้เจ้าน้องเคเขาที่อยู่ภายใน น้องสาวคุณเนี่ยให้มันเกิดความรู้สึกมากกว่าเดิม ผู้ชายรู้สึกดีด้วย ตัวคุณเองก็รู้สึกดีด้วยนะครับ ไปฝึกดูก่อนนะครับว่าการร่อนเอวเนี่ยมันจะทำยังไงนะฮะ ให้ฝึกก่อนที่จะมีเพศสัมพันธ์จริงๆอ่ะสมมติคุณอยู่หน้ากระจกคุณหรือช่วงที่คุณออกกำลังกายอยู่ cardio อยู่คุณลองฝึกเอวคุณให้มันคล่องขึ้นนะฮะหมุนวนหมุนวนเกร็งเกร็งตรงเอวเนี่ยแล้วก็ร่อนสะโพกหมุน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 อย่างเงี้ยนะฮะไอ้ท่าเนี่ยมันไปใช้ได้ดีเวลาที่คุณร่อนเอวในขณะที่มีเพศสัมพันธ์นะฮะใครมีคำถามเนี่ยถามผมมาได้ ถ้าคุณชมผมอยู่ใน Facebook ไลน์ผมจะอยู่ด้านบนกดลิงก์เข้ามาเจอกันได้เลย หรือใน YouTube เนี่ยกดลิงก์ด้านล่างก็เข้ามาพูดคุยกับผมได้ในไลน์ของผมนะฮะไม่ต้องกลัวว่าจะมีคนอื่นตอบในนั้นผมจะเป็นคนตอบคุณคนเดียว ตอบช้าตอบเร็วขึ้นอยู่กับว่าแต่ละวันเนี่ยคนจะทักมาถามผมเยอะมากแค่ไหนนะครับ และถ้าใครสนใจคอร์สออนไลน์ของผมที่ผมบอกไปแล้ว Bed Advance เนี่ยมีบทเรียนเทคนิคต่างๆ สอนสาวๆ ได้ครบรสครบทุกเรื่องจริงๆนะฮะไม่ว่าจะเป็นอยู่บนอยู่ล่างใช้มือใช้ปากอะไรต่างๆเนี่ยคนไหนประสบการณ์ไม่เยอะอยากได้เทคนิคพิเศษเพิ่มเสน่ห์ให้ตัวเองบนเตียงเนี่ยต้องทักมาสอบถามผมได้ในคอร์สออนไลน์นี้สามารถดูกี่รอบก็ได้ดูได้ทุกวันนะฮะผ่านทาง Facebook กลุ่มปิดนะครับอ่ะวันนี้ผมก็ฝากไว้เท่านี้ใครมีคำถามอะไรก็อย่างที่บอกอย่าลืมมาคุยกันนะครับแล้วเจอกันนะครับ ถ้าคุณอยากยกระดับเรื่องบนเตียงของคุณให้เร่าร้อน Bed Advance จะเปลี่ยนชีวิตของคุณ ในเรื่องบนเตียงให้เร่าร้อนซาบซ่าน และพัฒนาขึ้นสู่ระดับ Advance สวัสดีครับเทรนเนอร์วิคนะครับ Bed Advance มีเทคนิควิธีการต่างๆ มาฝากสาวๆกันนะครับ เสน่ห์จากการใช้ลิ้น การใช้ปาก คุณจะมีวิธีการใช้ปาก make love ให้เขายังไง ให้ผู้ชายตื่นตัว บทรักแบบ outdoor นอกสถานที่ หรือการแต่งคอสเพย์การเล่นบทบาทสมมุติ ในคอร์ส Bed Advance ของผมเนี่ยจะรวบรวมศาสตร์ในการปฏิบัติ จุดไหนที่นวดแล้วทำให้ผู้ชายคลายเครียดทำให้ผู้ชายรู้สึกผ่อนคลายมีความสุขนะครับ ที่เด็ดไปกว่านั้นนะครับ ผมยังมีวิธีการนวดที่จะปลุกอารมณ์ พร้อมสำหรับทำกิจกรรมนะครับ คุณรู้ไหมว่าการอาบน้ำให้ผู้ชายเนี่ยเป็นการสร้างเสน่ห์อย่างหนึ่งให้กับผู้หญิงเลยนะฮะไม่ว่าจะเป็นการใช้มือการใช้หน้าอกหรืออะไรอย่างเงี้ยฮะมันจะทำให้ผู้ชายของคุณเนี่ยติดใจหลงไหลแล้วไปไหนไม่ได้ จะอยากกลับบ้านเร็วทุกวันนะครับ เด็ดที่สุดอีกอย่างหนึ่งที่ผมไม่อยากให้คุณพลาดเลยนะครับ Cum control ครับ cum control คืออะไร cum control คือการที่ให้สาวๆเนี่ยได้ฝึกเป็นผู้ควบคุมการหลั่งให้เขา คุณจะสามารถจัดการกับน้องเคของเขาได้ว่าจะให้เสร็จเมื่อไหร่ ไม่เสร็จเมื่อไหร่ ทุกสิ่งทุกอย่างที่ผมคัดสรรมาเนี่ยเป็นประสบการณ์จากผมโดยตรงจากผู้ชายที่อยากให้ผู้หญิงเนี่ยพัฒนาตัวเองให้ไปสู่ระดับ Advance แล้วคุณจะมีความสุขในเรื่องบนเตียง มีความสุขกับความรัก มีความสุขกับคนรักของคุณมากยิ่งขึ้นนะครับ แล้วเจอกันครับ